สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในหัวข้อแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต สอนโดยครูขวัญชนกศรัทธาสุขค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของคลิปนี้นะคะ ก็คือต้องการที่จะให้นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูล แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับกฎการใช้และไม่ใช้ และกฎการถ่ายทอดลักษณะที่เกิดขึ้นใหม่ของลามาร์ก ต้องการที่จะให้สามารถสืบค้นข้อมูลแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติของดาร์วิน และยกตัวอย่างวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตซึ่งผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติ แล้วก็สุดท้ายต้องการที่จะให้อภิปรายแล้วก็เปรียบเทียบแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของลามาร์กแล้วก็ดาร์วินค่ะ ในอดีตมีความเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกนี้เกิดจากผู้สร้างที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติทำให้จำนวนแล้วก็ชนิดของสิ่งมีชีวิตคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ จนกระทั่งสมัยกรีกโบราณ มีนักปราชญ์หลายท่านได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต ซึ่งขัดแย้งกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่ในยุคนั้น แต่ว่าต่อมานะคะ เมื่อมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตในชั้นหิน ทำให้เห็นถึงร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตที่สูญพันธุ์ไปแล้ว อีกทั้งสภาพภูมิศาสตร์ของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จึงเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในแต่ละยุคสมัย ทำให้เริ่มมีการยอมรับว่าสิ่งมีชีวิตมีวิวัฒนาการ แล้วก็เกิดแนวคิดเกี่ยวกับการเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตขึ้นนะคะ ซึ่งแนวคิดหลักๆที่เราจะได้เรียนรู้ในคลิปวิดีทัศน์นี้ก็คือ แนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของลามาร์ก แล้วก็แนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาร์วินค่ะ ซึ่งเชื่อว่านักเรียนหลายคนนะคะ น่าจะคุ้นหูหรือเคยได้ยินชื่อของลามาร์กแล้วก็ดาร์วินมากันบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ ว่าแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของทั้งสองท่านนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ ชองลามาร์กเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ได้ทำการศึกษาเปรียบเทียบสิ่งมีชีวิตที่พบในยุคสมัยนั้น กับซากดึกดำบรรพ์ที่ได้มีการเก็บรวบรวมไว้ในพิพิธภัณฑ์ และเขาก็ได้เสนอแนวคิดเพื่ออธิบายว่าสิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างให้เข้ากับสภาพแวดล้อมขณะเกิดวิวัฒนาการ โดยอาศัยหลักการสองประการด้วยกันนะคะ ดังนี้ นั่นก็คือกฎการใช้และไม่ใช้ ซึ่งอธิบายว่าโครงสร้างใดที่มีการใช้งานมากก็จะมีขนาดใหญ่และแข็งแรงขึ้น ในขณะที่โครงสร้างที่ไม่ได้ใช้งานก็จะอ่อนแอแล้วก็เสื่อมลงไป อีกประการหนึ่งก็คือกฎการถ่ายทอดลักษณะที่เกิดขึ้นใหม่ ซึ่งอธิบายไว้ว่าโครงสร้างที่เปลี่ยนแปลงซึ่งเกิดขึ้นภายในชั่วรุ่น สามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกได้ โดยลามาร์กได้ใช้หลักการทั้งสองประการนี้นะคะ ในการอธิบายการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของยีราฟที่มีคอยาวในปัจจุบัน โดยเขาอธิบายว่า ในอดีตนะคะ ยีราฟจะต้องมีการแข่งแย่งแข่งขันกับสัตว์กินพืชชนิดอื่น จึงทำให้พยายามยืดคอเพื่อกินยอดไม้ที่เป็นอาหาร จึงทำให้คอเนี่ยยาวขึ้น โดยลักษณะคอที่ยาวขึ้นนี้สามารถถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปยังรุ่นลูกได้ ทำให้ยีราฟมีคอยาวขึ้นเป็นลำดับในแต่ละชั่วรุ่น แนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของลามาร์กนะคะ โดยอาศัยกฎทั้งสองข้อเนี่ย เป็นแนวคิดที่ยังไม่มีหลักฐานสนับสนุนว่าสามารถเกิดขึ้นได้จริง ทำให้ไม่ได้รับการยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้น นอกจากนี้ค่ะ ในเวลาต่อมาก็ยังมีผู้แสดงความเห็นถึงแนวคิดของลามาร์กว่า อย่างสัตว์ที่มีความใกล้ชิดทางวิวัฒนาการกับยีราฟมากอย่างตัวโอคาปี ซึ่งจัดอยู่ในออเดอร์ของสัตว์กีบคู่ใน family เดียวกับยีราฟ ซึ่งมีอุปนิสัยในการกินอาหารคล้ายกับยีราฟนั่นก็คือจำเป็นจะต้องยืดคอเพื่อกินใบไม้ แต่จนปัจจุบันนี้นะคะ โอคาพีก็ยังคงมีคอสั้นอยู่นะคะ ครูก็มีคำถามมาชวนนักเรียนคิดด้วยกันหนึ่งคำถามนะคะ นั่นก็คือ ครูอยากจะให้นักเรียนลองยกตัวอย่างกรณีการเปลี่ยนแปลงลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่ไม่เป็นไปตามแนวคิดวิวัฒนาการของลามาร์กพร้อมลองให้เหตุผลประกอบด้วยนะคะ พอจะนึกกันออกบ้างไหมคะ ถ้านึกกันไม่ออกครูก็จะมีไกด์ให้นะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนลองนึกถึงกรณีของนักเพาะกายนะคะ นักกีฬาเพาะกาย อีกกรณีหนึ่งก็คือช่างไม้ที่ทำงานหนักนั่นเองค่ะ ลองคิดถึงทั้งสองกรณีนี้ดูนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงลักษณะของสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ครูจะให้นักเรียนลองคิดกันดู สิบ วินาทีนะคะครบ สิบ วินาทีแล้วค่ะ พอจะนึกกันออกไหมคะ อย่างในกรณีแรกนะคะ ลองนึกถึงกฎการใช้และไม่ใช้ ดังนั้นกรณีของนักกีฬาเพาะกายนะคะ ก็จะมีการบริหารกล้ามเนื้อ ทำให้มีการใช้งานกล้ามเนื้อมากใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ กล้ามเนื้อก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อใช้ในการแข่งขัน ส่วนของกรณีช่างไม้นะคะ ก็จะต้องมีการหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นค้อน เลื่อย หรือว่าขวาน ซึ่งการหยิบจับดังกล่าวนี้นะคะ ก็จะทำให้ผิวหนังบริเวณฝ่ามือหนาแล้วก็หยาบขึ้นจากการใช้งานอย่างหนักนั่นเองค่ะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งสองลักษณะนี้นะคะ เราทราบอยู่แล้วว่าทั้งเซลล์กล้ามเนื้อ หรือว่าเซลล์ผิวหนังบริเวณฝ่ามือ ไม่ได้เกิดขึ้นในเซลล์สืบพันธุ์ แล้วก็ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ระดับพันธุกรรมด้วย ดังนั้นนะคะ ลักษณะของเซลล์กล้ามเนื้อหรือว่าเซลล์ผิวหนังที่เปลี่ยนไปนี้จึงไม่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งได้ ดังนั้นจึงทำให้ลักษณะดังกล่าวนี้นะคะ ไม่เป็นไปตามแนวคิดวิวัฒนาการของลามาร์กนั่นเองค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาร์วินกันค่ะ ชาลส์ดาร์วินนะคะ เป็นนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษ ซึ่งเป็นผู้ที่เสนอทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ที่อธิบายกลไกการเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่เป็นที่ยอมรับกันในปัจจุบันนี้ ทฤษฎีนี้นะคะ เกิดขึ้นได้อย่างไร ครูก็มีแอนิเมชันมาให้นักเรียนรับชมกันนะคะ ซึ่งครูจะตัดมาเพียงบางส่วนเท่านั้น หากว่านักเรียนอยากดูแอนิเมชันฉบับเต็มๆนะคะ นักเรียนก็สามารถดูได้จาก short ยู อาร์ แอล ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแอนิเมชันกันค่ะ การค้นพบของชาลส์ ดาร์วิน และทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติ เมื่อดาร์วินอายุ ยี่สิบสอง ปี ได้เดินทางไปกับเรือบีเกิลตามคำเชิญจากกองทัพเรืออังกฤษ เพื่อสำรวจและเก็บข้อมูลทางธรรมชาติรอบโลก เรือบีเกิลออกเดินทางจากประเทศอังกฤษ โดยมีแผนสำรวจไปตามเส้นทางรอบทวีปอเมริกาใต้ ผ่านมหาสมุทรแปซิฟิก ทวีปออสเตรเลีย ผ่านมหาสมุทรอินเดีย และตอนใต้ของทวีปแอฟริกา แล้วกลับสู่ประเทศอังกฤษ รวมเป็นระยะเวลาประมาณ ห้า ปี ในระหว่างเดินทาง ดาร์วินได้สำรวจทางธรณีวิทยา บันทึกรายละเอียด และเก็บรวบรวมซากดึกดำบรรพ์ รวมทั้งตัวอย่างสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เขาพบ ซึ่งนำไปสู่แนวคิดสำคัญเกี่ยวกับทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติในเวลาต่อมา ในระหว่างเดินทางสำรวจนั้น หมู่เกาะกาลาปากอสเป็นสถานที่ซึ่งดาร์วินพบข้อมูลสำคัญที่สนับสนุนแนวคิดเกี่ยวกับการคัดเลือกโดยธรรมชาติ หมู่เกาะกาลาปากอสอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างจากทวีปอเมริกาใต้ประมาณ เก้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร เป็นหมู่เกาะที่เกิดจากภูเขาไฟ ที่หมู่เกาะแห่งนี้ ดาร์วินได้สังเกตและเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับลักษณะของพืชและสัตว์หลายชนิดที่เก็บรวบรวมและบันทึกไว้ นี่เป็นตัวอย่างของพืชที่ดาร์วินพบ นี่เป็นตัวอย่างของสัตว์ที่ดาร์วินพบ เช่น นกฟินช์ เต่ายักษ์กาลาปากอส อีกัวน่าทะเล นกบูบีเท้าสีฟ้า ตัวอย่างสำคัญที่เห็นเด่นชัดที่ดาร์วินศึกษา คือ การศึกษาชนิดของนกฟินช์ที่อยู่ตามเกาะต่างๆ ดาร์วินพบว่านกเหล่านี้มีลักษณะจะงอยปากแตกต่างกัน กล่าวคือ มีรูปร่าง ความหนา ความยาว แตกต่างกันไปตามลักษณะของอาหารที่นกแต่ละชนิดกิน เช่น เมล็ดพืช กระบองเพชร ยอดอ่อนพืช แมลง น้ำหวานจากดอกไม้ และผลไม้ต่างๆ นกฟินช์บางชนิดกินแมลงเป็นหลัก บางชนิดกินเมล็ดพืชเป็นหลัก บางชนิดกินพืชจำพวกกระบองเพชรเป็นหลัก และบางชนิดกินยอดอ่อนพืชเป็นหลัก ความแตกต่างของจะงอยปากนกฟินช์เหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงจนได้ลักษณะจะงอยปากที่เหมาะสมกับอาหารชนิดต่างๆ จากการที่ได้เดินทางสำรวจธรรมชาติไปกับเรือบีเกิลนะคะ ทำให้ดาร์วินเกิดข้อสงสัยต่างๆมากมายเลยทีเดียว ตัวอย่างข้อสงสัยต่างๆก็เช่น เหตุใดในบริเวณที่มีสภาพแวดล้อมคล้ายคลึงกันแต่อยู่ห่างไกลกัน สิ่งมีชีวิตที่พบในทั้งสองบริเวณมีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน หรือเหตุใดพืชและสัตว์ซึ่งอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันในแต่ละเกาะของหมู่เกาะกาลาปากอสจึงมีความแตกต่างกัน และที่หมู่เกาะกาลาปากอสนี้นะคะ ดาร์วินก็ได้พบสิ่งมีชีวิตหลายชนิดเลยทีเดียว สิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ดาร์วินสนใจศึกษานั่นก็คือนกฟินช์นั่นเองค่ะ ดาร์วินสงสัยว่าเพราะเหตุใดนกฟินช์ที่พบในหมู่เกาะกาลาปากอสจึงคล้ายกับนกฟินช์ที่พบในทวีปอเมริกาใต้ และนกฟินช์บนเกาะแต่ละเกาะนะคะ ก็มีลักษณะของจะงอยปากที่แตกต่างกัน ทำให้เขาเกิดข้อสงสัยว่าความแตกต่างของจะงอยปาก ซึ่งมีความเหมาะสมกับอาหารชนิดต่างๆ ที่นกฟินช์แต่ละชนิดกินนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ดาร์วินนะคะได้มีโอกาสศึกษาแล้วก็อ่านงานวิจัยแล้วก็ตำราหลายๆเล่มเลยทีเดียว ตำราหนึ่งที่ส่งผลต่อแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาร์วินนะคะ นั่นก็คือหนังสือ Principle of Geology ซึ่งเขียนโดยชาลส์ไลแอล ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาได้อธิบายไว้ว่าโลกนั้นมีอายุหลายพันล้านปี แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งทำให้ดาร์วินนะคะ ตั้งข้อสันนิษฐานว่า ถ้าเปลือกโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกันค่ะ หนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่ส่งผลต่อแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาร์วิน นั่นก็คือ An Essay on the Principle of Population ซึ่งเขียนโดยโทมัส มอลทัสค่ะ ในหนังสือเล่มนี้ได้อธิบายไว้ว่า ประชากรมนุษย์มีศักยภาพที่จะเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มากกว่าความสามารถในการผลิตอาหาร ซึ่งนั่นส่งผลให้อาหารที่มีอยู่ไม่เพียงพอ ทำให้เกิดความอดอยากขึ้น นอกจากนี้เมื่อรวมกับปัจจัยในธรรมชาติอื่นๆ อย่างเช่น ภัยธรรมชาติ โรคภัยไข้เจ็บ สงคราม จึงทำให้ประชากรมนุษย์นะคะลดจำนวนลง นั่นก็คือการเพิ่มของประชากรมนุษย์ถูกจำกัดนั่นเองนะคะ จากคำอธิบายดังกล่าวนี้นะคะ จึงทำให้ดาร์วินเกิดแนวคิดว่าในธรรมชาติปัจจัยต่างๆเหล่านี้ทำให้การเพิ่มของประชากรสิ่งมีชีวิตอื่นๆถูกจำกัดเช่นเดียวกัน แล้วก็สมาชิกของประชากรที่มีลักษณะเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมจะอยู่รอด ในขณะที่สมาชิกที่มีลักษณะไม่เหมาะสมก็จะหายไปนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีหลักฐานอื่นที่มาอ้างอิงแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาร์วินด้วยนั่นก็คือการคัดเลือกสายพันธุ์พืชเพื่อเพาะปลูกแล้วก็การคัดเลือกสายพันธุ์สัตว์เลี้ยง ซึ่งทำให้มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ที่หลากหลายตามที่ต้องการได้ในไม่กี่ชั่วรุ่นนะคะ ตัวอย่างก็เช่น การปรับปรุงสายพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นสุนัขนะคะ จะเห็นว่าจะทำให้มีลักษณะรูปร่าง ความสูง ลักษณะเส้นขน ลวดลาย แล้วก็สีขนที่แตกต่างกันออกไป หรืออย่างการปรับปรุงพันธุ์กะหล่ำนะคะ ก็จะทำให้กะหล่ำมีลักษณะใบ ลักษณะลำต้น ลักษณะดอก สีลำต้น แล้วก็สีดอกที่แตกต่างกันออกไปค่ะ การปรับปรุงสายพันธุ์พืชและสัตว์นี้นะคะ เป็นการกระทำโดยมนุษย์ที่เป็นผู้คัดเลือกสิ่งมีชีวิต เพื่อให้ได้ลักษณะหลากหลายตามที่ต้องการ ซึ่งในบางกรณีลักษณะที่ถูกคัดเลือกไว้นั้นอาจไม่ได้เป็นลักษณะที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ กระบวนการดังกล่าวนี้นะคะ เรียกว่าการคัดเลือกโดยมนุษย์ หรือว่า artificial selection ซึ่งหลักฐานดังกล่าวนี้ก็ส่งผลต่อแนวคิดวิวัฒนาการของดาร์วินเช่นกันค่ะ จากความรู้แล้วก็หลักฐานต่างๆนี้นะคะทำให้ดาร์วินเกิดแนวคิดเกี่ยวกับกลไกการเกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะคะ นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตในปัจจุบันนี้เป็นรุ่นลูกหลานที่มีลักษณะแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตที่มีมาในอดีต โดยลักษณะที่เหมาะสมเท่านั้นก็จะถูกคัดเลือกให้คงอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้น การที่สิ่งมีชีวิตนี้นะคะมีลักษณะที่เหมาะสมต่อสภาพแวดล้อม เป็นการปรับตัวเชิงวิวัฒนาการ ซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดสปีชีส์ใหม่ แนวคิดดังกล่าวของดาร์วินนี้นะคะ เรียกว่าทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติ หรือ Theory of Natural Selection ในเวลาต่อมานะคะ ได้มีนักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์แล้วก็สรุปเกี่ยวกับทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติตามแนวคิดของดาร์วินนะคะ ว่าประกอบไปด้วยข้อเท็จจริง ห้า ข้อ แล้วก็ข้อสรุป สาม ข้อ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ข้อเท็จจริงข้อที่หนึ่งนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีความสามารถในการสืบพันธุ์และให้กำเนิดลูกหลานจำนวนมาก ข้อเท็จจริงที่สอง จำนวนสมาชิกของประชากรแต่ละสปีชีส์ในแต่ละรุ่นมีจำนวนคงที่ และข้อเท็จจริงที่สามค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั้นมีปริมาณจำกัด จากข้อเท็จจริงที่หนึ่ง สอง และสามนี้นำไปสู่ข้อสรุปที่หนึ่ง ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะคะ สิ่งมีชีวิตมีการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อการอยู่รอด และเพื่อให้ได้สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ซึ่งมีจำนวนจำกัด จึงมีสมาชิกเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่อยู่รอดในแต่ละรุ่น มาดูข้อเท็จจริงข้อที่สี่กันค่ะ ข้อที่สี่ก็บอกว่าสมาชิกแต่ละตัวในประชากรมีลักษณะที่แตกต่างกัน นั่นคือมีความแปรผันหรือว่า variation ในทุกประชากร ข้อเท็จจริงที่ห้านะคะ ความแปรผันในประชากร เป็นลักษณะที่ถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อไปโดยการสืบพันธุ์ได้นะคะ จากข้อเท็จจริงที่สี่และห้านี้นำไปสู่ข้อสรุปที่สอง แล้วก็ข้อสรุปที่สามดังนี้ค่ะ ข้อสรุปที่สองนะคะก็คือการอยู่รอดของสมาชิกในสิ่งแวดล้อมไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสุ่ม แต่เป็นผลมาจากลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม จะให้กำเนิดลูกหลานได้มากกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะไม่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม จากรูปนะคะจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่มีเล็บยาวแล้วก็แหลมคม น่าจะเป็นลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม จึงสามารถอยู่รอดแล้วก็ให้กำเนิดลูกหลานได้มากกว่านะคะ ข้อสรุปที่สามนะคะ การที่สมาชิกแต่ละตัวในประชากร มีศักยภาพในการอยู่รอดและให้กำเนิดลูกหลานไม่เท่ากัน ทำให้ประชากรเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กละน้อย และมีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นในแต่ละรุ่นค่ะ จากทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติของดาร์วินนะคะ สามารถนำมาอธิบายความหลากหลายของนกฟินช์บนหมู่เกาะกาลาปากอสได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูแอนิเมชันกันนะคะว่ามีการนำไปอธิบายได้อย่างไรค่ะ ดาร์วินสันนิษฐานว่านกฟินช์กลุ่มแรกที่เข้ามาอาศัยบริเวณนี้อาจไม่ได้มีลักษณะที่หลากหลายดังเช่นที่เขาพบ แต่มีลักษณะคล้ายนกที่อาศัยอยู่บริเวณแผ่นทวีปอเมริกาใต้ โดยประชากรนกฟินช์กลุ่มแรกที่เข้ามานี้ เริ่มมีการขยายเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดส่งผลให้เกิดการขาดแคลนอาหารที่กินอยู่เป็นประจำ เมื่ออาหารของนกฟินช์กลุ่มนี้เริ่มขาดแคลน ประชากรนกฟินช์กลุ่มนี้จึงค่อยๆลดจำนวนลงในที่สุด มีข้อสันนิษฐานว่าบรรพบุรุษของประชากรนกฟินช์ที่มายังเกาะอาจมีบางตัวที่มีลักษณะจะงอยปากที่แตกต่างไปจากตัวอื่นเล็กน้อย ประชากรนกฟินช์บางตัวที่มีลักษณะจะงอยปากแตกต่างไป ซึ่งเคยเป็นประชากรส่วนน้อย สามารถกินอาหารอย่างอื่นแทนได้ เช่น กระบองเพชร ทำให้ประชากรที่มีลักษณะนี้อยู่รอด และขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนขึ้นแทนที่ ส่งผลให้ลักษณะประชากรนกฟินช์เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป กระบวนการนี้เป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ซึ่งจะเกิดอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดนกฟินช์ชนิดต่างๆ ที่มีจะงอยปากลักษณะเหมาะสมกับการกินอาหารต่างชนิดกันในเวลาต่อมา หลังจากที่นักเรียนได้ดูแอนิเมชันกันจบลงไปแล้ว ครูก็คิดว่านักเรียนน่าจะสามารถใช้ทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติ มาอธิบายเกี่ยวกับความหลากหลายของนกฟินช์บนหมู่เกาะกาลาปากอสกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ อยากให้นักเรียนลองคิดกันดูว่า จากคำกล่าวที่ว่าแมลงที่ได้รับสารฆ่าแมลงทำให้เกิดความต้านทานต่อสารฆ่าแมลงมากยิ่งขึ้น นักเรียนเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้หรือไม่ ลองให้เหตุผลประกอบกันดูด้วยนะคะ ครูมีเวลาให้คิดหาเหตุผลกัน สิบ วินาทีค่ะครบ สิบ วินาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูเฉลยกันนะคะ สำหรับครูนะคะ ครูไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวนี้เนื่องจากว่าสารฆ่าแมลงไม่ได้ทำให้แมลงมีความต้านทานต่อสารฆ่าแมลงเกิดขึ้นค่ะ แต่อาจมีแมลงบางตัวนะคะที่มียีนต้านทานต่อสารฆ่าแมลง ซึ่งถูกคัดเลือกโดยธรรมชาติให้มีโอกาสอยู่รอด แล้วจึงสามารถให้กำเนิดลูกหลานในรุ่นต่อๆไป ทำให้ยีนต้านทานต่อสารฆ่าแมลงนั้นในประชากรนะคะ เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ ครูอยากให้นักเรียนนะคะ ลองเปรียบเทียบแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของลามาร์กซ์และดาร์วินนะคะ ว่าเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ครูให้นักเรียนคิด สิบ วินาทีค่ะ ครบ สิบ วินาทีแล้วนะคะ คิดกันเสร็จหรือยัง ถ้ายังคิดกันไม่เสร็จก็สามารถกด pause แล้วก็ลองคิดกันต่อได้นะคะ แนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของลามาร์กแล้วก็ดาร์วินนะคะ มีทั้งส่วนที่เหมือนกันแล้วก็ส่วนที่แตกต่างกันนะคะ ในส่วนที่เหมือนกันก็คือ ทั้งสองคนนะคะ อธิบายว่าสภาพแวดล้อมเป็นแรงผลักดันที่ทำให้สิ่งมีชีวิตมีวิวัฒนาการ ในส่วนที่แตกต่างกันนะคะก็คือแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของลามาร์กเนี่ยอธิบายไว้ว่าลักษณะที่เปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตนะคะเป็นผลมาจากการใช้หรือไม่ใช้โครงสร้างนั้นๆ และสามารถถ่ายทอดลักษณะนั้นไปยังรุ่นต่อไปได้ โดยที่ลักษณะหรือโครงสร้างที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นลักษณะที่เหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมก็ได้ค่ะ ในขณะที่แนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาร์วินนะคะ อธิบายไว้ว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตมีความแตกต่างที่เรียกว่าความแปรผันของลักษณะ ซึ่งซึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่ดำรงชีวิตอยู่นะคะ ก็จะมีโอกาสอยู่รอด แล้วก็สืบพันธุ์ต่อไปได้ค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาร์วินนี้นะคะ สอดคล้องกันกับแนวคิดของอัลเฟรด รัสเซล วอลเลซ ซึ่งเป็นนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นก็ได้สนใจในประเด็นเดียวกันกับดาร์วินนี้ค่ะ แล้วก็ได้ทำการศึกษาวิจัยจนได้แนวคิดที่มีความสอดคล้องกัน ทั้งสองท่านนะคะจึงได้นำเสนอผลงานร่วมกันต่อสมาคมลินเนียนส์ แล้วก็ในปีต่อมานะคะ ดาร์วินจึงได้รวบรวมแล้วก็ตีพิมพ์ผลงานของตนเองในหนังสือ On the Origin of Species by Means of Natural Selection ค่ะ การคัดเลือกโดยธรรมชาติตามแนวคิดของทั้งดาร์วินแล้วก็วอลเลซนี่นะคะ เป็นการคัดเลือกประชากรที่สมาชิกของประชากรมีความแปรผันทางพันธุกรรมทำให้มีลักษณะที่แตกต่างกัน โดยสมาชิกของประชากรที่มีลักษณะเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม จะถูกคัดเลือกไว้แล้วก็มีจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งดาร์วินแล้วก็วอลเลซยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าความแปรผันทางพันธุกรรมของประชากรนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าการถ่ายทอดลักษณะที่เกิดขึ้นจากพ่อแม่ไปยังรุ่นลูกนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อความรู้เกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของแมนเดลได้รับการยอมรับมากขึ้นนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ความรู้ดังกล่าวนะคะทำให้ทราบว่าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความแปรผันทางพันธุกรรมในประชากรขึ้น ประกอบกับความรู้เกี่ยวกับพันธุศาสตร์ที่ก้าวหน้ามากขึ้นในเวลาต่อมานะคะทำให้สามารถเชื่อมโยงแนวคิดของดาร์วิน แล้วก็แนวคิดของเมนเดลเข้าด้วยกัน และสามารถอธิบายกลไกการเกิดวิวัฒนาการได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ครูอยากให้นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าเพราะเหตุใด mutation แล้วก็การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของสิ่งมีชีวิต จึงมีความสำคัญต่อการคัดเลือกโดยธรรมชาติคะ ครูจะให้นักเรียนลองคิดกัน สิบ วินาทีค่ะ ครบ สิบ วินาทีแล้วนะคะ คิดกันได้หรือยังคะ mutation นะคะทำให้ยีนหรือ ดี เอ็น เอ มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจส่งผลให้ลักษณะปรากฏหรือว่าฟีโนไทป์นั้นเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ส่วนการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เกิดจากการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ แล้วก็เซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ทำให้เกิดการรวมกันใหม่ของยีนในรูปแบบต่างๆ ดังนั้นนะคะ mutation หรือว่าการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ จึงทำให้มีความหลากหลายทางพันธุกรรมขึ้นในประชากรสิ่งมีชีวิต ซึ่งธรรมชาตินะคะจะคัดเลือกลักษณะทางพันธุกรรมที่เหมาะสมไว้ในประชากรค่ะ ครูอยากจะให้นักเรียนลองพิจารณาข้อความในตารางนะคะ ข้อความ A B C D E F แล้วก็ G ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนลองนำข้อความดังกล่าวมาเรียงลำดับลงในแผนภาพนะคะ เพื่ออธิบายวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่ผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติค่ะ นักเรียนอาจจะลองกด pause นะคะ แล้วก็ลองทำกิจกรรมนี้ดู หลังจากนั้นนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากด play นะคะ เราก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันต่อเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครที่ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ เราก็จะสามารถเรียงลำดับได้ดังนี้ค่ะ นั่นก็คือ E D C G A F แล้วก็ B ค่ะ โดยจะเริ่มจาก mutation และการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ทำให้ประชากรมีความหลากหลายทางพันธุกรรม ส่งผลให้มีความหลากหลายของลักษณะต่างๆ เมื่อผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติ สมาชิกของประชากรที่มีลักษณะเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมมากกว่าก็จะอยู่รอด มีโอกาสสืบพันธุ์ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม และให้กำเนิดลูกหลานได้มากกว่า กระบวนการดังกล่าวนี้จะดำเนินผ่านระยะเวลายาวนานหลายชั่วรุ่น จนในที่สุดประชากรจะมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างไปจากเดิม และเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทำได้ตรงกันหรือเปล่าคะ สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนในคลิปวิดีทัศน์นี้กันค่ะ ลามาร์กนะคะได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการ โดยอาศัยกฎการใช้และไม่ใช้ และกฎการถ่ายทอดลักษณะที่เกิดขึ้นใหม่ ซึ่งแนวคิดของลามาร์กนะคะยังไม่เป็นที่ยอมรับ ส่วนดาร์วินเสนอแนวคิดเกี่ยวกับทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติ โดยสิ่งมีชีวิตมีการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ซึ่งการอยู่รอดของสมาชิกไม่ได้เกิดขึ้นอย่างสุ่ม แต่เป็นผลมาจากลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกัน สมาชิกในประชากรที่มีลักษณะที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมจะอยู่รอด และสามารถถ่ายทอดลักษณะดังกล่าวไปยังรุ่นต่อๆไปได้ ทำให้ประชากรเปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ การศึกษาเกี่ยวกับวิวัฒนาการนะคะ ก็ยังคงดำเนินอยู่ โดยมีการอธิบายเพิ่มเติมจากแนวคิดของดาร์วิน นักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ได้ใช้องค์ความรู้ที่มีมากขึ้นนะคะ มาอธิบาย อย่างเช่นในเรื่องของอนุกรมวิธาน ชีวภูมิศาสตร์ ชีววิทยาโมเลกุล รวมทั้งพันธุศาสตร์ประชากร ซึ่งในคลิปวิดีทัศน์หน้านะคะ คุณครูปุญญพรก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ประชากรให้นักเรียนได้เข้าใจค่ะ แล้วพบกับครูปุญญพรในคลิปหน้า สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ